สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวนิติเวช ก็หลังจากผ่าศพเสร็จเจก็จะทำกับข้าวกินกัน ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็มีไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ผัดกะเพรา ประมาณนี้แหละครับ ให้ทีมงานไปซื้อผงชูรสกับไอ้ซอสก่อน จักมันไปเอากินเกือบครึ่งวัน ได้มาแต่ผ้ากันเปื้อนนี่ โอ้ย เอาใหม่ซะเด้อ เอา สโลแกนของเราครับ นี่ แหลกได้ก็แหลก แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก อุ้ย พระเจ้าเว้ย ใครได้กินแล้วก็เด้อ อุ้ย นี่นะครับ ข้าวก็หุงไว้แล้วแหละ บรรยากาศคนมานั่งคอยกินก็ดูอะ จักจิเป็นลมเป็นแล้งนี่ด้านี่ พี่ทัชนกก็จิเป็นลมเป็นแล้ง เอ้า ลุงเป็นไงบ้างเว้ย ลุง <laughs> น้ำตาลต่ำเด้อ ร้อนๆ ไปเลย โอ้ ครัวนิติเวช อันนี้เป็น EP 2 ของช่องปูนแอน Channel
บัดนี้แล้วกูจะกินจังใดเนาะ
ใส่คำให้มันสุภาพหน่อย ดูเด้อเจ๊เอ้ย มันไม่ทันใจ กระทะไฟฟ้ามันไม่ทันใจ คือเตาแก๊สเตาถ่านนะบ้าน อ่ะ รอไปเด้อ ติ๊กตอก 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 ติ๊กติ๊กตอกตอกตอก ติ๊กติ๊กตอกตอกตอก ติ๊กติ๊กตอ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 ก ติ๊กติ๊กตอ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 ก นู่นนะ นู่นนะ ติ๊กตอก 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 อ๋อ ครัวนิติเวชเราอย่าไปซีเรียส บอกพี่จุ๋งหน่อยดูหน่อย โอ้ ยาวโพด ก็ทำไปเรื่อยๆ แหละ ยังไงก็ฝากดูจักหน่อยเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อครับ ของช่องปูนแอน Channel โอ้ เดี๋ยวให้มันใกล้ๆ ไหม้หน่อยก่อน เดี๋ยวจะสะบัดให้ดู ดูเด้อเจ๊เอ้ย นี่พริกที่จะใส่ผัดกะเพรา นี่ หมูก็รวนมาก่อน ให้มันสุกก่อน เพราะว่ากระทะมันจึงไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ ก็เลยรวนให้มันสุกก่อน พริกดิบก็ใส่เข้าไปเพิ่มหอยแบบ อร่อยปากลำบากตูดไปเลยแกเอ้ย เอาเด้อ นั่นแน่ อุ้ย ดูอะ สุดยอดไหมล่ะ นี่ถ้าลองแบบ เอ๊ะเสียงโทรศัพท์ใครลุง ดูอีกเด้ออ้าวดู ตรงนี้สโลว์ให้หน่อยเด้อ จะเอาอีกทีนึง นั่นนะ ดูสีปะ ลุงเอ้ยหลับโทรศัพท์ไม่ได้
ตรงไหนวะ
ร้อนช้ามาก โทรศัพท์ผม เอามาเดี๋ยวจะรับเองไหม เสียงโทรศัพท์เอา เนี่ยมันร้อนช้าเพราะว่า มันเป็นกระทะโอ้ไม่ใช่หรอก ฉันลืมเร่งไฟ เอาละเว้ย เอา ยังไงใครโทรมา
ไม่รู้
เอาไม่รู้ก็ไม่
ฮัลโหล ตอนโทรไปก่อน
ฮัลโหล ว่าไง ตก แรงเหลือ ตก2 วัน 2 คืนเหรอมึงอยู่ไหนอ่ะนะ แล้วทำไมสระบุรี ไอเห็นเมียเอาตังค์ไปให้ไหมล่ะ แม่ละไอ้ค่าชิ้นเนี่ยมันก็ได้ทำนั่นแหละ นั่นแหละมันมีโอทีไหนอีกหรือเปล่าวะนายหนิงน่าจะเซ็นหรอวะ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวกำลังทำกับเขาอยู่กำลังทอดไข่วางกับโทรมาเล่นละกัน เอา เพื่อน ปุ๊บ มากินชิ้นนี้แหละ โอ้ยให้ตากล้องของแท้นี่หว่าเนี่ย เมนูที่สองผัดกะเพราสะเดวแห้วไปเลยแกเอ้ย ผัดดูเขายังไม่ติดให้เด้อ
กูจะตายแล้วเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละทีเด็ด เอาเลย วิ่งเข้าห้องน้ำกันแบบนี้ละนานเลยแกเอ้ย
โอ้ย ทำมาสักคน โอ้
<coughs> ซอสมันมีหน่อย เอาเป็นไรกันเว้ยพี่น้องแมวฉัน แต่สไตล์ผม <coughs> ผัดกะเพราผมไม่ชอบผัดแบบแห้งๆไอ้นี่มันไม่มี ซีอิ๊วขาวให้ทีมงานซื้อมาแล้ว
โอ้โห
ลืม ปีกเลย
เนี่ย
ไหนมีน้ำตาลไหมเจนี่มาจีใส่ตัดนั่นให้มาน้ำตาลมาลูกน้ำตาลหัวหน่อยๆตั้งนั่นก็ได้มา พี่แหม่มไปไหนวะ ใส่น้ำตาลตัดไปหน่อย ตามจริงผมไม่ชอบหวานนะครับแต่ใส่น้องๆมัน ก็ตัวตะกล้องดา ใส่ไปเลย ใบกะเพราหมูนี่เขาปลูกขายไม่นานจะเพชรเท่าแบบ ไอ้ที่มันหยุด <coughs> ไอ้ที่มันหยุดมันนอกกันพกขนาดไอ้ที่มัน ไอ้ที่มันแบบ ไอ้ที่มัน ไอ้ที่มันแบบว่า ลื่นๆลื่นๆนะครับมูนั่นน่ะแซ่บเลยแหละเจ๊
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
โอ้
เดี๋ยว 1 นาทีที่
อ้าวพอ <coughs> เดี๋ยวดูตอนกินข้าวเลยโอเค
อ่า เอาไปก่อน
<coughs> มากินข้าวน้ำกันนี่นะ จงแห่ได้ด้วยของหวานนั่นน่ะหิวคือกัน ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ แต่มันขาดอย่างที่ว่า
อะไรเนี่ย
แมวพักมาจังนี้เลย ครับผม วันนี้ก็มีกับข้าว ตามมา เหมือนเดิม มา มา ดูกับข้าว มีไข่เจียว หมูสับ ผัดกะเพรา ซุปหน่อไม้ แล้วก็ต้มจืด แล้วก็ปิ้งไก่ นี่ครับ นิติเวช ครัวนิติเวชวันนี้ ครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องปูแนน Channel แล้วก็ช่องเทนเที่ยวไปทั่วเด้อ ใจเอ้ย นี่กระบัง มีตังค์ก็หน่อยก็ลำเนื้อ มา เนื้อ จะไม่ต้องมาเนื้อเก็บแพง
เพลงเนี่ย เพลงเนี่ย เพลง